เหลือพี่อะไรนะ เหลือพี่
พี่การเอายังคะ
พี่กันเอาแล้ว เหลือพี่
ค่ะ นี่แหละค่ะเมษา
มาดูการจัดโต๊ะค่ะ
เชิญค่ะเดินค่ะ
เตรียมเสร็จแล้วจ้า นักเรียนก็เสร็จแล้ว เตรียม เดี๋ยวจะได้กลับบ้านแล้วค่ะ เตรียมค่ายวันพรุ่งนี้ค่ะ เรียบร้อยจ้า เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ กลับบ้านได้ นี่ค่ะ ไป โอเค เอาเลย
สองอันนี้เหรอ
เอาไปเลย14อัน แต่ดูที่มันไม่ขาดนะ
ซิปแตกอะเปลี่ยนได้ปะ
สวย มันจะสวย
เอาได้ละพี่อ้อม
ไหน
จะปิ้ง ไม่เหยียบ โอเค